โรงเรียนดรุณพัฒน์จัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาทางด้านความรู้ ควบคู่ไปกับทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ รู้จักตนเอง มีความเป็นผู้นำ กล้าพูด กล้าคิด กล้าแสดงออกอย่างมีสัมมาคารวะ โดยมุ่งหวังให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตในสังคมและวัฒนธรรมที่แตกต่างอย่างมีความสุข โรงเรียนดรุณพัฒน์เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนไปตามความสนใจ และความสามารถที่แตกต่างกัน จึงได้จัดกิจกรรมโครงการแวนโกะจูเนียร์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักเรียนส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่สนใจและมีความสามารถด้านการแสดงออกทางศิลปะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จัดต่อเนื่องขึ้นเป็นครั้งที่สอง มีนักเรียนเข้าร่วมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ซึ่งโครงการได้กำหนดโจทย์การทำงานศิลปะร่วมกัน ภายใต้หัวข้อ Heal the World ปลูกฝังแนวความคิดให้นักเรียนได้ตระหนักถึงการใส่ใจ แบ่งปัน และร่วมดูแลรักษาโลกของเราให้ดีขึ้น เป็นสถานที่น่าอยู่สำหรับตัวนักเรียน คนรอบตัว และรวมไปถึงสังคมที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งนักเรียนแต่ละคนได้ตีความหัวข้อตามความคิดและประสบการณ์ส่วนตัวอันหลากหลาย สะท้อนความฝัน ความเชื่อ ความหวังที่มีต่อโลก ในลักษณะที่แตกต่างกันถึง ยี่สิบ แบบ นอกจากนี้โครงการแวนโกจูเนียร์ปีที่สอง ยังได้รับความอนุเคราะห์จากรองศาสตราจารย์ประภากร สุคนธมณี จากภาควิชาประยุกต์ศิลปศึกษา คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ในการพัฒนาต่อยอดผลงานของเรา Art Leaders โรงเรียนดรุณพัฒน์ ร่วมกับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยนำไปออกแบบจัดวางลงบนผลิตภัณฑ์ต่างๆตามความเหมาะสม ผลิตออกมาเป็นสินค้าจัดจำหน่าย เพื่อนำรายได้เป็นทุนการศึกษา มอบให้กับเด็กๆของมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเป็นลำดับต่อไป ท่านสามารถชมผลงานของศิลปินแวนโกจูเนียร์ได้ที่ หอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า แปด ห้า หก เจ็ด แปด